สวัสดีครับ มากันต่อครับ วันนี้ทำสองคลิปนะฮะ คลิปเมื่อกี้จบไปกับพระผงชิโนรส พระผงสี่เหลี่ยมนะครับ ปีหนึ่งสองมาดูกันปีหนึ่งสามนะฮะ พระผงเล็บมือวัดป่าหลังโรงเลื่อยนะครับ สร้างปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับ เป็นพระผงพิมพ์เล็บมือนะครับ เป็นผงว่านนะครับ นี่นะครับ บอกเลยครับ พระนี่ครับ พุทธคุณหลักล้านนะครับ อีกแล้วสำหรับคนที่เข้ามาสะสมใหม่ๆนะครับ แนะนำรุ่นนี้เลยนะฮะ รุ่นนี้เลยครับ เป็นพระผงเล็บมือนะครับ ของหลวงปู่สุขธรรมโชโตวัดโพไซทอง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ออกวัดป่าหลังโรงเลื่อยนะ มูลค่าเล่นหา สวยๆหมื่นอย่างนี้ก็สตาร์ทห้าพันห้าครับ สตาร์ทห้าพันห้าต่อมา อ่าเขาเรียกว่าต่อได้นิดหน่อย แต่ว่าถ้าสวยกว่านี้ก็ว่ากัน แปดพันหมื่นนะครับ สวยๆ ราคาวงการสวยแบบสวยแชมป์แชมป์แชมเปี้ยนโลกอะผมเห็นเขาขายกันก็เอ่อโอ้หลายหมื่นครับ หลายหมื่น แต่นี้นะครับไม่ถึงหมื่นนะครับ ควรเก็บนิยมสะสมมาดูพระแท้กันนะครับ อันนี้บอกอีกรอบหนึ่งนะครับ แท้นะครับ แท้แบบแท้สากลนะฮะ ทุกสถาบันนะครับ นี่มาดูกันครับ ผมชอบทำคลิปอะไรที่เป็นพระแท้ให้กับ เอฟ ซี ผมได้ดูนะครับ มาดูครับว่าทำไมถึงเขาเรียกเป็นพระผงเล็บมือวัดป่านะครับ พระผงเล็บมือวัดป่าเนี่ยครับ บอกตรงนะครับว่าเป็นเป็นอีกรุ่นที่เล่นง่าย สะสมง่ายศึกษาง่ายนะครับ เพราะเขามีเนื้อเป็นเอกลักษณ์ของเขา ดูสีเนื้อเนี่ยครับ อันนี้เขาเรียกว่าเนื้อออกโซนเนื้อเนื้อว่านสีออกโซนสีเหลืองนะครับ มันจะมีดำมีเทา มีขาว มีเหลือง มีอ่าอ่าออกเขาเรียกว่าเขาเรียกเทาเทาเขียวเขียวนะครับ อยู่ที่อยู่ที่ว่าเนื้อตรงนั้นมวลสารอะไรจะเยอะนะครับ สีก็จะมีลักษณะที่เป็นตามที่ผมพูดมานะครับ มาดูกันครับนี่ว่าพระแท้ดูอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับนี่นะครับ เนี่ยพิมพ์หน้าของเขานะครับนะยิ้มนะครับนะครับ ปากนะครับ หูตาปากยิ้มนะครับ เห็นไหมรอยปากเขาเนี่ยครับ ดูปากดูพิมพ์พระนะครับ จะมียันนะครับ เห็นไหมยันก็ติดครบชัดนะครับ ทั้งสี่ตัวนะครับ แล้วก็ยิ้มนะครับ ดูที่มุมปากของวงพระ ดูเนื้อนะครับ เนื้อนี่ครับ ไขขึ้นแบบนี้นะครับ ดูครับ ไขนะครับ ไขขึ้นนะครับ เพราะว่านว่านเนี่ยก็เป็นอินทรีย์วัตถุ หนึ่งชนิดนะครับ เพราะทำมาจากมาจากพืชนะครับ มันก็จะมีการเขาเรียกว่า ย่อยสลายเกิดการย่อยสลาย แล้วก็มี มีไขขึ้นมีอันนี้ขึ้นก็ เกิดจากการเวลานะครับ มีการถ้าเกิดพูดตามหลักวิทยาศาสตร์ มันก็ มีการ ย่อยสลายอะไรของพวกอินทรีย์วัตถุนะครับ แล้วก็เกิดความชื้น เกิดอุณหภูมิ เกิดอะไรเงี้ยก็กลายเป็นขึ้นเป็น เป็นเชื้อราเป็นไขขึ้นมานะครับ ตัวองค์พระแต่หน้าตาเขาจะยิ้มเห็นไหมครับ ต่างกันจากวัดโพ นะครับ นี่ แล้วก็มันจะมีเส้นเห็นไหมครับ นี่นี่ ตรงหัวไหล่ข้างบนเห็นไหมครับ ตรงหัวไหล่ของท่าน เอาง่ายครับดูเนี่ยครับ ดูหน้าตาของท่านเนี่ยครับ เนี่ยปากยิ้มดูเนื้อครับ ดูเนื้อนะครับ มาต่อมามาดูด้านหลัง นะครับ ด้านหลังนี่ ด้านหลังนะครับ ตรงตำราเป๊ะนะครับ นะครับ นี่ ด้านหลังเห็นไหมครับ ดูครับนี่ นะครับ ตรงตำราเป๊ะนะครับ นี่หลักพิจารณา ดูด้านข้างเห็นไหมครับ นี่ ข้างบนเขาจะข้างบนขอบจะบางกว่าข้างล่างเห็นไหมครับ นี่ ข้างบนขอบจะบางกว่าข้างล่าง ข้างบางข้างล่างฐานขอบฐานจะหนากว่า นะครับ แล้วก็รอย รอยเขาเรียกว่า รอยกดด้านหลังเนี่ย ด้านหลังจะเรียบนะครับ ด้านหลังจะเรียบนะครับ แล้วก็มีรอยเนี่ยรอยเนื้อ รอยเนื้อบริเนี่ยนะครับอีกเทคนิคหนึ่งของผมเลยนะ รอยเนื้อบินะครับ นี่รอยเนื้อบิบริเวณใกล้ๆใกล้ๆเขาเรียกว่าใกล้ๆด้านล่างของตัวตัวด้านหลังขององค์พระนี่น่าจะเกิดจากการแบบ เหมือนแบบปาดปาดผงเสร็จแล้วก็ ผงมีค่อนข้างที่จะ เหมือนว่า เหมือนว่ามีค่อนข้างที่จะอาจจะ อาจจะแบบเนื้อไม่ละเอียดพอเงี้ยครับพอเวลาที่ปาดเก็บ เก็บ เก็บเนื้อเนี่ยก็จะมีการเนี่ยรอย รอยเนื้อบริเนี่ยรอยเนื้อบริหรือไม่หรือบางบางบางองค์ก็จะเป็น รอย รอยตรงนี้ อ่ามีรอยการงัดงัดองค์พระออกนะครับจากบล็อกนะครับ นี่เห็นไหมครับจะมีรอยเนื้อฉีกตรงบริเวณด้านล่างของตัว ทั้งตัวหลังขององค์พระนะครับแล้วก็มาดูด้านดูด้านข้าง ด้าน ข้างบนจะบางกว่าข้างล่าง ครับ ดูพิมพ์ได้ดูจำพิมพ์ได้นะครับพอจำพิมพ์ได้เสร็จก็ก็ต้องมาจำเนื้อแหละครับนี่ ดูไว้ครับเนื้อของแท้ นะครับเนื้อของแท้เห็นไหมครับ เนี่ย ถ้าคนไหนเห็นหรือหรือมีของแท้เนี่ยเขาจะจำได้เลย นะครับโอ้เนื้อแบบนี้แท้เลยนี่นี่แท้ตาเปล่าว่ะ นะครับอ่ะมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้วางไว้ก่อนนะ องค์นี้เนี่ยในคนในวงการเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ก็ก็ พิมพ์ใหญ่ก็หมายความว่ามีมีองค์ที่ใหญ่กว่านะครับอันนี้เป็นพิมพ์ต้อ พิมพ์ต้อพิมพ์ต้อองค์มีองค์ที่เล็กกว่านะครับ เขาก็เรียกกันว่าอันนี้พิมพ์ใหญ่อันนี้พิมพ์ต้อ นะครับ ต่างกันแค่มีลักษณะที่ ใหญ่กว่าแล้วก็มีลักษณะที่ต้อก็คือ สั้นกว่าเตี้ยกว่านะครับแล้วก็เหมือนแบบว่าอ่าเล็กกว่านะครับมาดูพิมพ์ต้อกันครับนี่ที่คนในวงการเขาเรียกกัน นะครับ เห็นไหมครับนี่เนื้อก็เหมือนกันเลยครับขนาดถึงถึงอันหนึ่งอาจจะออกพิมพ์ออกพิมพ์พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์ต้อนะครับ เนื้อเหมือนกันเลยครับ นะครับ นี่ครับปากยิ้มแป้นนะครับ ดูรอยนี่ครับที่ปากเขายิ้มนะครับ นี่ นะครับมีความคมชัดนะ มาเห็นไหมครับด้านข้างนี่ นี่ เห็นไหมครับนี่รอยบริ เนื้อก็จะบินะครับ ข้างบน เห็นไหมครับนี่เนื้อก็จะบิ อันนี้เป็นพิมพ์ต้อนะครับพิมพ์ต้อพิมพ์ต้อเล็กกว่าทางหลังก็ตัดเป็นขอบเห็นไหมครับ นี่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 ที่จุดพิจารณานี่ นี่เทคนิคของผมนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยรอย เห็นรอยเนื้อนี่ไหมครับเนี่ยตรงบริเวณที่ตูดมาเนี่ย นะครับ มีรอยเนื้อฉีกเนี่ยเห็นไหมครับ เนื้อฉีกแล้วก็มีหลุมเนี่ยครับเนี่ยเขาบอกว่า จากผู้เชี่ยวชาญนะที่ผมฟังมาเนี่ยเขาบอกว่าบางเกิดจากการงัด งัดองค์พระออกจากตัวบล็อก นะครับแล้วก็รอยที่เป็นเนื้อ เนื้อเนื้อฉีกเนี่ยก็คือเกิดจากบางทีอ่าเขาเรียกว่าเกิดจาก ไม้ที่ปาดเนื้อปาด ปาดตัวมวลสารนะครับที่ ที่เหลือจาก เขาเรียกว่าปั๊มไปปั๊มไปแล้วเนี่ยก็ใช้แบบ ใช้ไม้เนี่ยปาดมวลสารครับก็เลยเกิดการเกิดเนื้อฉีกส่วนในตรงเนี้ยบริเวณที่ที่ยุบลงไปเนี่ยอาจจะเกิดจากการ เขาเรียกว่า ตอนเอ่อก่อนตอนการสร้างนะครับ สร้างแล้ว เขาเรียกว่าใช้ ของ งัดขึ้นมานะครับ งัดขึ้นมาดูไหมครับดูเนื้อนี่ จัดจ้านมากเลยครับ จัดจ้านมากเลยครับ จำเนื้อให้แม่นนะครับ จำเนื้อให้แม่น จำพิมพ์นะครับ จำพิมพ์จำเนื้อ เพราะว่าเอกลักษณ์นะครับ ของวัดป่าหลังเลื่อยเขาเป็นเนื้อเอกลักษณ์อยู่แล้วครับ นะครับ วัดโพก็เป็นของเป็นเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับ วัดป่านี่ครับ อันนี้วัดป่าเนื้อเป็นเอกลักษณ์เลยครับ พระดีนะครับ เป็นพระดี ผมเคยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ผมเคยเคยลง เอ่อ ลงหนังสือขายพระนะครับ ตอนผมอายุประมาณสัก สิบสาม สิบ สิบสาม สิบสี่ ปี นี่ครับ ผมเคยนี่ ลงนิตยสารนะครับ นี่ครับ แป๊บหนึ่ง ตอนสมัยเป็นเด็กนะครับ นี่ครับนี่ นิตยสารมรดกพระเครื่องนะครับ ฉบับที่ สามสิบเจ็ด ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ สี่สิบเจ็ด ตอนนี้ก็อายุเนี่ยนะ พูดถึงนี่ก็ เดือนเดือนที่จะถึงนี่ก็ ยี่สิบ ปีนะครับ อายุ ยี่สิบ ปี ตอนผมยังเป็นเด็กอยู่เลย แล้วผมก็เก็บนิตยสารนี่ไว้ครับ ที่ผมเล่นพระมาตั้งแต่เด็กอย่างที่เคยบอกอยู่ในคลิป ที่เพิ่งลงไปเกี่ยวกับดูหลวงปู่เมานะครับ แล้วผมก็หายจากวงการไป <laughs> หายจากวงการไปนะครับ นี่ นี่ครับ เปิดมาเลยครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ องค์นี้แหละครับ องค์ที่ทำให้ผมมีตัวตนในวงการพระอีกหนึ่งองค์นะครับ ก็คือพระผงเล็บมือหลวงปู่สุข ธรรมโชโตนะครับ มิ้นหนองมน ตอนนั้นก็ใช้เบอร์ผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนนะครับ ปิดไว้นะครับ นะครับ ของนิตยสารนะครับ มรดกพระเครื่อง นะครับ นี่แหละครับ นี่ นี่แหละครับ มิ้นหนองมนนะครับ มิ้นหนองมนคนนางรองนะครับ อยู่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มิ้นหนองมนชลบุรีนะครับ นี่แหละครับ ผมยังเก็บไว้เลยครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมขี้โม้นะครับ ว่าเล่นพระอะไรมาแต่ไหน ไม่รู้จักครับ อะไรอย่างนี้ นี่แหละครับ ตัวตนของผมนี่ ที่ผมยังเก็บไว้นะครับ เก็บไว้เป็น เป็น เขาเรียกว่าเป็น เป็น เอ่อ <laughs> เป็นเก็บไว้นะครับ ผมเก็บไว้นะ ผม เป็นเครดิตให้กับตัวผมเองนะครับ มานะครับ ก่อนจะปิดคลิปมาชม กันอีกครั้งนะครับ กับ เล็บมือ วัดป่าหลังโรงเลื่อยนะครับ ปีหนึ่งสามนะครับ นะครับ ดูสิครับ นิตยสารอันนั้นผมเอามาให้ดู อายุ ยี่สิบ ปีแล้วครับ อายุของนิตยสารนะครับ ตอนนั้นผมก็อายุประมาณสัก สิบสาม สิบสี่ ขวบนะครับ สิบสาม สิบสี่ ขวบ ตอนนี้ผมก็ เข้า สามสิบหก ปีแล้วครับ นะฮะ มาดูกันครับ นี่ มาดูกัน นะครับทำภาพติดตาพระแท้ไว้นะครับ นะครับ แบบนี้ซื้อได้เลยนะฮะสภาพนี้ห้าพัน นะครับ ใครมีแบบนี้ก็ยินดีรับเช่านะครับแต่ ให้ราคาที่ที่ผมไปต่อได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่อ่าให้ราคาผมแบบ จนผมไม่สามารถซื้อขายได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องนึกถึงหัวหัวอกผมด้วย <laughs> ครับเพราะผมกำลังสร้างชื่อเสียงนะครับแจกมีอะไรก็ อยากแบ่งปันนึกถึงผมนะครับ จะ ให้ทักเข้ามาที่ Facebook ผมก็ได้นะครับฉัตติกรทิพย์อักษรโอ้ผมเปลี่ยนใหม่แล้วครับเป็น มิ้นหนองมนคนนางรองแล้วครับ เพราะว่า ใช้ ใช้ฉายาเลยครับนะเพราะว่าถูกเรียกขานกันมา ชื่อเริ่มติดหูแล้วครับ มิ้นหนองมนคนนางรองนะครับตอนแรกยังถูกแซวว่ามิ้นมิ้นหนองมนข้าวหลามหนองมนนะไม่ใช่นะครับ บ้านผมติดกับสวนสุขภาพสวนเขาเรียกว่าสวนหนองมนนะครับซึ่งเป็นเป็นสระน้ำเก่าที่ตั้งแต่สมัยพระนเรศวรนะครับยกทัพมาที่อำเภอนางรองมาปราบเจ้าเมืองนางรองนะครับ มาปราบเจ้าเมืองนางรองเพราะว่าตอนนั้นนางรองถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏก็ยกทัพมาแล้วก็ตรงตลาดไสยม้านี่ก็เป็นลานไว้สำหรับให้ม้ากินหญ้าของอ่าเขาเรียกว่า ม้าที่ใช้ในการทำศึกสงครามนะครับส่วนสระหนองมนนี่ก็เป็นสระน้ำ นะครับสระน้ำที่เอาไว้ให้พวกให้พวกม้าพวกช้างนะครับพวกวัวควายกินน้ำนะครับ นี่ครับก็เลย ผมก็เลย คิดว่าตรงนี้มันคือเป็นที่เอกลักษณ์และเป็นที่จุด จุด บ้านเกิดของผมนะครับผมก็เลย ใช้ฉายานี้นะครับแล้วก็ ใช้ชื่อนี้มาตลอดนะครับ ใช้ชื่อนี้มาตลอดนะครับเขาก็ถามมิ้นไหนมิ้นหนองมนไงบ้านมันอยู่หนองไอ้หนองมนนางรองก็เลยผมเลยว่ามิ้นหนองมนคนนางรองนะครับ นะครับนี่แหละครับที่มาของฉายานะครับมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับมิ้นนะครับมิ้นหนองมนนะครับบ้านมันอยู่ตรงหนองมนหนองมนไหนหนองมนนางรองไงครับมิ้นหนองมนคนนางรอง นะครับฝากทุกท่านนะครับกดติดตามให้กับผมด้วยครับเดี๋ยวคลิปต่อไป ลงเพิ่มเติมยังไงนะครับ ท่านไหนอยากดูอะไรนะครับก็ กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะนำมาแชร์แล้วก็นำมาลงอัปเดตนะครับถึง คลิปนี้ไม่ได้มีการตัดต่ออะไรที่สวยงามแต่ก็เป็น เป็นเป็น วิดีโอ นำพระแท้มาทำเป็นวิดีโอนะครับนำพระแท้มาทำเป็นวิดีโอลงไว้ในช่องของผมไว้ให้กับคนที่เข้ามาชมนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมนะครับมิ้นหนองมนคนนางรองขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ